โอเคก็เพิ่งกลับจากงานบวชนะครับก็เมื่อกี้ก็ถ่ายหนึ่งศูนย์สองนะครับล่าช้ามายี่สิบสี่นาทีนะครับโอเคมานะครับรถท้องถิ่นสี่ศูนย์สองพิษณุโลกลพบุรีนะครับ วันนี้รู้สึกว่าคนจะเดินทางเยอะเป็นพิเศษนะครับนะ เพราะว่ารู้จัก เอ่อผู้โดยสารแล้วนะครับนะ ไม่รู้ว่าส่วนใหญ่เป็นพี่นักศึกษาหรือเปล่า เข้าล้างไหนไม่รู้นะฮะ ก็เพิ่งกลับงานบวชสดๆร้อนๆเลยนะครับ โอเคนะครับเข้าล้างสอง ล้อลีการถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลกนะครับ อืม แล้วก็ไม่รู้ขบวนแปดนะฮะว่าชะตากรรมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นะครับ โอเค ตามหลังสี่เอ้ยตามหลังหนึ่งศูนย์สองมาได้ติดเลยนะฮะ มานะครับสี่ศูนย์สองพิษณุโลกลพบุรีนะฮะ หนึ่งสองห้าแปดคันนำ นี่นะครับคนขึ้นเยอะเหมือนกันอ่า
ผู้โดยสารประชาที่ที่สถานีชุมแสงที่ที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงก็ลงจากขบวนรถ
สี่ศูนย์สองนะครับ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เรียบร้อย ขบวนรถที่จอดรถไฟไทยสองเป็นขบวนสองสี่เดียวรองขบวนที่สี่ศูนย์สอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางพิษณุโลกไปทางสถานีลพบุรี
สี่ศูนย์สองนะครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่บริโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่นี้ต่ออีกขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นค่ะ
รถลีกับรถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งนะครับ กรุงเทพพิษณุโลก ก็หนึ่งศูนย์สองเพิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับนะ ก็จะไป เอ่อ ไปผ่านคลองปรากฏนะฮะ มีสองศูนย์หนึ่งล้อลีอยู่ที่นั่นนะครับตอนนี้ รถยังไม่ออกมา โอเคออกมาแล้วนะครับ โอเค เฮ้ย ไม่เจอคน ไม่เจอคนสาดน้ำว่ะ สงสัยต้องหาอะไรทำละ โอเค ก็เป็นการถ่ายชดเชยเมื่อวานนะครับที่ไม่ได้ถ่ายเนาะ นะครับ อ่า สี่ศูนย์หนึ่งก็เหมือนรถท้องถิ่นสี่ศูนย์สองนั่นแหละครับนะ ก็สี่ศูนย์หนึ่งก็มีนะครับคลิปคลิปเก่านะครับไปดูได้ นะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะถ่ายเฉพาะรถท้องถิ่นสี่ศูนย์สอง โอเคมานะครับสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลก
ผู้โดยสารผู้ชายผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาได้ขึ้นขบวนที่สองศูนย์หนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีพิษณุโลก ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่ก็ได้โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระท่าน รอการโดยสารในชานชาลาที่หนึ่งค่ะผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถสองศูนย์หนึ่งรอการโดยสารในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
โอเคนะครับ ก็สองศูนย์หนึ่งกำลังมานะครับตอนนี้ รถก็ให้รถเร็วหนึ่งศูนย์สองนะครับผ่าน นะครับเพราะว่ารถก็เสียเวลามา สี่ศูนย์สองก็เลยจี้มาติดๆนะครับนะ แต่ผมไม่รู้ขบวนแปดอยู่ไหนเนาะ เป็นไงครับวันนี้รถด่วนพิเศษที่เจ็ดล่าช้ามาทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดนาทีครับ โอ้ ประมาณ สองชั่วโมงได้มั้ง สองชั่วโมงอ่ะที่รถล่าช้ามานะครับโอเคกำลังมานะครับสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลก มีตั๋วรอได้เลยนะครับสองศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวคืนนี้นะครับจะมีเหตุการณ์ให้ดูนะครับ จัดเต็มคาราเมลเลยครับคืนนี้ เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดนะครับ รวมถึงผมด้วยก็ไม่อยากให้เกิดเช่นกัน คืนนี้นะครับเราจะมาล้างแค้นคนชั่วกัน นะครับ ผมเนี่ยจะมาสถานีชุมแสงตอนทุ่มสิบแปดนะครับนะ ก็มาดักนะครับเดี๋ยวจะมาพร้อมย่านะฮะมากันสองคน น้องมันไม่มานะฮะน้องมัน อารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้ต้องเคลียร์นะครับมีเรื่องเคลียร์แน่นอนฮะ เมื่อวานเขาไม่ได้มานะฮะ เดี๋ยววันนี้จะจัดเต็มคาราเมลเลย เต็มคาราเมลคือหมายความว่าแบบ อะไรอะของหมุนไปมานะฮะเหมือนจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ นะ คนเรานะครับเวลาโดนใครแกล้งเนี่ยก็ต้องเอาคืนให้สาสมใช่ไหมครับ โอเค กำลังมานะครับสองศูนย์หนึ่ง ก็ รถท้องถิ่นสี่ศูนย์สองนะครับหลังจากที่ออกชุมแสงไปแล้วนะฮะรถจะไปจอดทีที่สถานีคลองปรากฏทับกิจบึงบรเพชรป่าน้ำโพนครสวรรค์ไล่ไปจนถึงสถานีลพบุรีนะครับเป็นสถานีปลายทาง เพราะว่าสี่ศูนย์สองเนี่ยจอดทุกสถานีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีเล็กหรือสถานีใหญ่รถจอดหมดนะครับนะโอเค ส่วนสอง สองศูนย์หนึ่งนะครับขอโทษครับส่วนสอง สองศูนย์หนึ่งนะครับก็หลังจากที่ออกชุมแสงไปแล้วนะฮะ จะไปจอดทีมที่เอ่อวังกาบ บางมูนาหอไกลนนทขบตะพานหินนะครับ ไล่ไปจะถือสถานีพิษณุโลกเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถ เช่นเดียวกันครับ รถจอดทุกสถานีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสถานีเล็กสถานีใหญ่ป้ายหยุดรถ อย่าลืมนะครับว่ารถรถธรรมดา รถท้องถิ่นรถชานเมือง รถสามประเภทนี้นะฮะจะจอดเหมือนกันก็คือจอดทุกสถานีนะครับ ส่วนรถเร็วเนี่ยถามว่าจอด ทุกสถานีไหมก็ไม่เชิงเท่าไหร่นะครับนะแต่จอดแค่บางสถานีเท่านั้นอย่างเช่นชุมแสงทับกิจป่าน้ำโพอย่างนี้นะครับนะ ส่วนรถด่วนหน่วยพิเศษนะครับจะเหมือนกันก็คือจะจอดเฉพาะสถานีใหญ่อย่างเช่นนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ โอเค ก็ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับบางทีก็ร้อน นี่ช่วงบ่ายนะฮะรู้สึกร้อนมากอ่า ไม่รู้นะครับว่าขบวนเจ็ดจะไปถึงเชียงใหม่ตอนสามทุ่มกว่าหรือเปล่าเพราะว่ารถเสียเวลามาเยอะนะครับร้อยกว่านาทีเลยทีเดียว ทำให้หนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ตามเวลาได้นะครับ ถ้าเดานะฮะไปถึงเด่นชัยตรงเวลาแน่นอนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สิบหกจุดสามศูนย์ นนะฮะเราต้องไปถึงสถานีเด่นชัย นะครับ อ่า วันนี้ก็ล่าช้าไปอุบัติการนะฮะของโดดพิเศษที่เจ็ดฮะ แล้วก็ขบวนแปดด้วยนะฮะไม่รู้ล่าช้ามากี่นาทีเนาะ <coughs> เป็นไปได้นะครับว่ารถท้องถิ่นสี่ศูนย์สองเนี่ย อาจจะให้ด่วนพิเศษที่แปดแซงเลย ไม่ต้องไปแซงที่นครสวรรค์นะครับอาจจะแซงแถวคลองปรากฏไม่กระทับกิจอย่างนี้นะครับหรือเปล่าผมไม่รู้นะ หรือว่าเครื่องมันขัดข้องอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเช่นกันนะครับ ก็ วันนี้จะจัดชุดใหญ่นะฮะเต็มคาราเมล เจอกันตอน สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาทีที่สถานีรถไฟชุมแสงนะครับ มาสองคนนะฮะมากับย่าด้วยนะครับถ้ามาคนเดียวเนี่ยมันเคลียร์ไม่ลง นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุย เรื่องที่ค้างคาใจกันหน่อย นะครับ เพราะว่ามีคนสาดน้ำใส่ผมนะฮะวันก่อนผมเลยจะมาเคลียร์ในวันนี้ โอเคมาแล้วครับสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลก เดี๋ยววันนี้ได้เจอกูแน่นอน เอาตอนทางบวนครับ สี่สองสองเจ็ด อ่า นาต้อมนะฮะนาต้อม สองศูนย์หนึ่งนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
มีตั๋วขึ้นเลย เขาไม่ระบุที่นั่งนะครับขึ้นเลย
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงกรุณาขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
เชิญขึ้นได้เลยนะครับสองศูนย์หนึ่ง
ขบวนรถที่จะได้ใช้ใช้หนึ่งขบวนธรรมดาได้ขึ้นขบวนที่สองศูนย์หนึ่ง
โอเค สี่ศูนย์สองก็ออกแล้วนะครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีพิษณุโลก ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่ก็ได้โปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถในชานชัยสอง เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี คอประโกดทับทิมบึงบอระเพ็ดปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
โอเค สี่ศูนย์สองก็ออกไปแล้วนะครับมาดูในส่วนของรถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งกันต่อเลย รถจะไปเจอรถด่วนพิเศษที่แปดนะครับแต่ไม่รู้นะครับว่า จะจอดรอหรือยังไง ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค อีกหนึ่งนาทีนะฮะรถจะออกอ่า ก็ไม่รู้ว่าจะออกตามเวลาหรือเสียเวลาจากการรอหลีกนะครับ ก็ นี่ก็คือรถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งนะครับโอ้โห ชิบหายแล้วสี่ศูนย์สองไปยังไวเลย แค่มองไม่เห็นน่ะอยู่นะทางนู้นทางนู้น รีบหนีขบวนแปดนะฮะรีบหนีรีบหนี รีบหนีรถด่วนพิเศษที่แปดนะครับนะ เพราะว่าถ้าตามเวลาเนี่ยขบวนแปดจะไปแซงที่นครสวรรค์นะครับสี่ศูนย์สอง แต่บังเอิญว่ารถล่าช้าเช่นกันอุ้ย อุ้ยเฮียอะไรวะอ๋อไม่มีอะไร โอเค นี่ก็คือสถานีรถไฟชุมแสงนะครับนะ จะรอหลีกไหมอ่ะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามห้าสิบแปดนาที ถ้ารอหลีกเนี่ยแปลว่าเสียเวลาเพิ่มนะครับ สามขบวนในคลิปเดียวนะครับก็เป็นได้ หรือเป็นไม่ได้แล้วเพราะว่ารถจะออกแล้ว วันนี้เราดูด้วยนะฮะเต็มคาราเมลแน่นอนคืนนี้ เจอกันตอน สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาทีโอเค โอเคไม้กั้นลงเลยนะฮะแปลว่ารถออกได้ โอเค ออกตามเวลาครับผม
ขบวนรถไฟใช้หนึ่งเมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี วังกาบางมูนาหอไก่ดงตะโขงตากพาหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
โอเค ไฟเขียวครับ ทำขบวนโดยอัลสตอมสี่สองสองเจ็ดอ่าแต่ละวันเลขจะไม่เหมือนกันนะฮะ หัวจากอัลสตอมเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างเช่น สี่หนึ่งสามห้า สี่หนึ่งสี่เจ็ด อย่างนี้นะฮะ มีหรือเปล่าไม่รู้โอเค ออกตามเวลานะครับบ่ายสามห้าสิบเก้านาที หรือตีง่ายๆนะครับตีซะว่าเหมือนรถออกตอนสี่โมงตรงนั่นเอง อ่าโอเค ออกไปอย่างสวยงามครับผม เดี๋ยวไปเจอกันตอนขบวนแปดนะครับ รถยังไม่มา เสียเวลานะครับดูทรงแล้ว โอเค สองศูนย์หนึ่งตามเวลาครับแต่สี่ศูนย์สอง เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงฮะว่ารถเสียเวลาเพิ่มเป็นกี่นาทีนะฮะจากการเราหลีกสองศูนย์หนึ่งนี่แหละครับนะก่อนหน้านี้มันเสียเวลามาอยู่แล้ว แต่เสียเวลาเพิ่มกี่นาทีโอเคไปลงคลิปกัน